สำหรับประเด็นร้อนระอุในตอนนี้กับการที่ศาลรับคำสั่งฟ้องแพรวพราวแสงทองในการฟ้องเลดี้นะคะทุกคน
ค่ะ
คือต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ทางเพจอีเซียมเองก็ได้มาเคลื่อนไหวหลายต่อหลายโพสต์ต่อประเด็นนี้ค่ะ ใครกันจะชนะ
ค่ะ
ข้อมูลฝ่ายไหนจะเด็ดกว่ากันค่ะ
จะแน่นค่ะพี่น้องใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ คือก่อนหน้านี้ก็เราได้เห็นทนายพูดมาแล้ว ว่ามีการนัดไต่สวนเป็นที่เรียบร้อยกับทาง เลดี้ทางสวีเดนนะคะ คุณเลดี้ที่ได้มีการออกมายอมรับผ่าน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวแล้วว่า โดนแพรวพราวแสงทองฟ้องจริงค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วล่าสุดเพจอีเซียมเลเวล3บอกว่า สำหรับเรื่องนี้นะคะ โทษของใครจะหนักกว่ากัน เพราะว่าทางคุณเลดี้ก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า
อืม
ก็ยื่นฟ้องไปทางแพรวพราวแสงทองเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นการยื่นฟ้องคดีแขวนทะเบียนราษฎร์
อ๋อ
นะคะ ทุกคนตรงนี้ยายสิทธิ์เห็น
อา เห็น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 
ไหม ก็เห็นบ้างอยู่ใช่ไหมคะ
เห็นบ้างอยู่
ประเด็นนี้มันก็มีออกมาเรื่อยๆเนาะคือบอกเลยว่าเดือด
ค่ะ เดือดเดือด
เดือดจริงๆ
แต่บ่คิดว่าวันนี้จะมาถึง
นะคะ
เร็วขนาดนี้เพราะว่าบ่มีแววมาก่อนบ่มีมูลมาก่อนแหมพี่น้อง
ผมมีมูล เพราะว่าทางคุณแพรวพราวเองก็ เงียบๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางเลดี้เองก็ไม่ค่อยออกมาโพสต์อะไร ก็แค่โพสต์บอกว่ามีการยื่นฟ้องจริงแต่ไม่ได้บอกว่าใคร
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาฟ้องมาจากต่างประเทศ มันก็ต้องใช้เวลาดำเนินการช้ากว่าไทย
ค่ะ
นิดนึงไหม แต่ว่าแพรวพราวเนี่ยก็ยื่นฟ้องบอกว่าตรงนี้นี่หลายเดือนแล้วนะ แต่ศาลเพิ่งรับ
ค่ะ อืม
นะคะ ทางอีเซียมเนี่ยบอกว่าโพสต์ล่าสุดเลยเนาะ ขอเป็นโพสต์ล่าสุดเลย
ค่ะ
ขออนุญาตอ่านตามเนื้อความที่อีเซียมได้บอกไว้นะคะ เราฟังไปพร้อมกันค่ะ คืออีเซียมบอกว่าแพรวพราวฟ้องเลดี้หมิ่นประมาทธงของแพรวพราวฟ้องเรียกเอาเงิน1 ล้านบาท
ค่ะ
และให้เลดี้ไปถอนฟ้องที่ฟ้องนางทุกคดี แพรวพราวถึงจะยอมถอนฟ้องให้ ทางเพจก็บอกว่าบอกเลยไม่ต้องจ่ายสักบาทและไม่ต้องถอนฟ้องทุกคดี
ค่ะ
เพราะว่าคดีที่แพรวพราวไปแขวนทะเบียนราษฎร์ของเลดี้โทษหนักกว่าหมิ่นประมาทเสียอีก
อื้อฮือ
ยังบอกต่ออีกว่าเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวทางราชการกฎหมาย PDPA ศึกษาหรือยังหนักกว่าหมิ่นประมาทอีกนะ แล้วก็มีการพูดต่ออีกว่า และคนที่แชร์โพสต์ของทาง นางเอกหมอลำสาวแพรวพราวเนี่ยก็ อาจจะรับตรงนี้ไปด้วยนะคะ รับกรรมตรงนี้ไปด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
แชร์โพสต์ที่ทางแพรวพราวเอาทะเบียนราษฎร์มาโพสต์
โอ๊ยตายแล้วสาวเนยเราได้แชร์บ่
นะมาเดี๋ยวแชร์ค่ะ
<laughs>
ทางเพจอีเซียมได้มีการโพสต์ต่ออีกว่า การที่ฟ้องเอาเงินล้านหนึ่ง ก็เสียค่าทนายไปเยอะ จะเอาเงินไปจ่ายค่าทนายกับค่าหัวคิวอีกใช่ไหมล้านหนึ่งมากไปนะสำหรับแพรวพราวถึงเวลานั้นศาลไม่ให้จ่ายล้านหนึ่งหรอก
ค่ะ
ก็คือเรียกร้องมาแต่ก็เราก็ต้องรอดูคำไต่แบบว่าพิพากษาของศาล
ค่ะ
นะคะทุกคนแล้วก็บอกอีกว่าศาลสั่งให้เสียค่าปรับในศาล2 ถึง 3 หมื่นก็ยังได้
ค่ะ
ที่ยื่นเงื่อนไขให้เลดี้ไปขนาดนั้นก็เพราะว่ากลัวตัวเองถูกฟ้องกลับ อันนี้คือเป็นประเด็นของทางอีเซียมได้พูดถึงแพรวพราวกับเลดี้เนาะทุกคน
ค่ะ
ก็มีหลายๆคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เยอะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะทางอีเซียมก็ได้มีการโพสต์ไว้ว่าล่าสุดแพรวพราวฟ้องนางเลดี้สวีเดนศาลนัดไต่สวนแล้ววันนี้และมีมูลศาลประทับรับฟ้องเลดี้เรียบร้อย
ค่ะ
เพจจะไม่ออกความเห็นใดๆ เพราะเพจเลิกแบกหมอลำแล้ว
อืม
ก็พูดประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
โพสต์อีกโพสต์หนึ่งต่อกันเลยบอกว่าได้ข่าวว่าแพรวพราวก็คือออกมานี่แหละ พูดถึงประเด็นเดิมนี่แหละว่าประมาณว่าศาลเนี่ยประทับตา
ค่ะ
รับฟ้องเป็นที่เรียบร้อย
อืม
แต่ประเด็นในคลิปนี้ที่เรามาพูดคือ เอาจังไดล่ะบัดนี้พี่น้อง มันสิแบบว่าไผสิชนะ
อืม ค่ะ อันนี้ล่ะสิ่งที่หลาย ๆ คนจับตามองพี่น้องคะว่าจักไผเป็นไผให้ว่าจั่งซั้นตอนนี้
ค่ะ แมนค่ะ
ค่ะ ทางฝั่งของอีเซียมที่เพิ่นออกมาโพสต์ทางคดีของแพรวพราวหนัก
กับคุณเลดี้เนี่ย
กับคุณเลดี้นี่
แบบว่าคดีของเลดี้เนี่ย
ค่ะ
ที่ฟ้องแพรวพราวนี่หนักกว่าแพรวพราวฟ้องเลดี้
หนักกว่า ค่ะ
ก็คือการแขวนทะเบียนราษฎร์ทางราชการ แต่ว่าทางนี้เป็นคดีหมิ่นประมาทเพราะว่าเลดี้นี่อาจจะเป็นว่าหมิ่นประมาทเข้าค่ายหมิ่นประมาทแพรวพราว
อืม ค่ะ ค่ะ
ในตรงนี้ยายสิทธิ์เคยขึ้นศาลบ่ค่ะ
เคยขึ้นเที่ยหนึ่งเคยขึ้น
เคยขึ้นยืนบ่เขาสิมีหลักฐานจั่งใดหนูบ่เคยขึ้น
โอ้ หลักฐาน
แบบว่าแต่ละฝ่ายแม่นบ่
มันเป็น แม่นหลักฐานแต่ละฝ่าย
นั่นแหละค่ะ
แต่ข้อมูลต่างๆนี่คือเพิ่นเก็บเงียบมากเลย
แม่นค่ะ
เพิ่นเก็บเงียบมากเลย ซึ่งตื่นเต้นอยู่เคยขึ้นเที่ยหนึ่งพี่น้องคะ
แม่นค่ะศาลเพิ่นเก็บเงียบเนี่ยขนาดว่าเนี่ยไต่สวนห้ามเด็ดขาดโดยการเอาข้อมูลวิดีโอคอลออกมาวิดีแบบว่าไต่สวนผ่านวิดีโอคอล
ค่ะ อื ม ค่ะ
สมัยนี้มันยุคใหม่แล้วเนาะก็ห้ามเด็ดขาดเลย แค่ออกมายืนยันว่าไต่สวนแล้ว
ค่ะ
นะคะบ่เคยขึ้นศาลก็จริงแต่ก็พอรู้อยู่ว่าการขึ้นศาลเอาหลักฐานนี่เพราะว่าแต่ละฝ่ายก็บ่ยอมเนาะ
บ่ยอมค่ะ
เอาหลักฐานมาฟาดกัน
ของไผของมันฟาดกันเลย ของผู้ใด
ให้ศาลตัดสิน
แม่นค่ะสมมุติ
คันผู้พิพากษาเคาะโป้งทางนี้ผิดทางนี้ก็ต้องยอมรับ
โอ้ตกใจคักเดะสาวเนยตื่นเต้นการขึ้นศาลนี่โอ้โฮ
โอ้พี่น้อง ใช่ค่ะ
เหมือนกับ อื้อฮือ เหมือนสิเป็นไข้เลยพี่น้องคะตื่นเต้นมากๆสำหรับเรื่องนี้พี่น้องคะ
ค่ะ
แล้วจั่งใดเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ก็ให้แฟนคลับ FC อย่าพึ่งตื่นเต้น อย่าพึ่ง
ค่ะ ก็แบบนั้นแหละเหมือนที่เราสองคนได้พูดไว้เหมือนที่ยาซีได้บอกไว้ว่าก็อย่าเพิ่งแบบว่าตัดสินไผ
ค่ะ อย่าฟ้าวตื่นตระหนกไปพี่น้องคะ
นะคะ ค่ะ ถ้าเบิ่งกันต่อไป
ค่ะ
ว่าศาลสิว่าจั่งใดทางเลดี้ก็ออกมาบอกแล้วว่าสองสัญชาติบ่ย้านแน่นอนค่ะ
ค่ะ
สำหรับการโดนฟ้องในครั้งนี้ค่ะพี่น้องจั่งใดก็ถือว่าส่งกำลังใจไปให้ทุกฝากทุกฝ่ายในประเด็นนี้นะคะทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ